三刀流奥義。一大三千大千世界。
ยับเยิน ไอ้ตามโลกธาตุไปดิ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งนั่นเองนะครับคิดถึงกันหรือเปล่านะครับไม่เจอกันนานเลยทีเดียวนะโอเคนะครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ Fanpage แล้วก็ YouTube พี่ด้วยนะครับผมเพื่อ ให้พี่มีกำลังใจนั่นเองนะในการทำคลิปต่อไปนะครับผมหมอบอกนะครับพี่อยู่ได้ด้วยการทำคลิปนะ <laughs> โอเคนะครับน้องๆครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับหลายๆคนเคยประสบปัญหาหรือเปล่านะครับผมเกี่ยวกับ เราไม่มีตัว EX เล่นนะครับผมหรือแม้กระทั่งเปิด EX ไม่ได้หรือเปิดได้แต่ไม่ฟูอะไรประมาณนี้นะครับผมต้องใช้เวลาปั้นนานกว่ามันจะฟูหรือมันจะโหดมันจะ80มันจะ100อะไรประมาณนี้นะ ถ้าหลายคนประสบปัญหานี้นะครับพี่แต่วันนี้พี่จะมาแนะนำ5ตัวละครนะครับผมที่สามารถรับมือ EX ได้ นะครับผมซึ่งพี่เชื่อว่าหัวข้อนี้หลายๆคนน่าจะ อยากรู้เป็นข้อมูลนะครับซึ่งออกตัวก่อนนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับผมเกิดจากประสบการณ์ที่พี่เล่นเองนะครับผมแล้วก็ เปิดจากประสบการณ์ที่พี่เล่นเองประมาณ 50% นะครับผมอีก 50% เกิดจากการสอบถามค้นคว้าหรือสอบถามผู้รู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าเรานะครับผมแล้วก็สอบถามหลายๆท่านนะ นะครับผมไม่ได้เป็นความคิดเห็นของพี่คนเดียวนะเว้ย ดังนั้นถ้าผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยนะครับเม้นกันอย่างสุภาพและให้เกียรติกันด้วยนะ นะครับผมนะยังไงก็ฝากด้วย นะครับโอเคครับเราไปที่5อันดับไปเลยดีกว่านะครับว่าตัวละครเหล่านั้นเป็นอะไรบ้างออกตัวนิดนึงว่าตัวละครเหล่านี้ไม่จำเป็นที่จะต้องชนะขาดลอยนะครับผมเพราะอย่าลืมว่ามันขึ้นอยู่กับ skill play ขึ้นอยู่กับทีมแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวละคร ความฟูหรือค่า sup ค่าเหรียญอะไรอีกนะครับผมดังนั้นตัวละครที่พี่ยกมา5อันดับนั้นนะครับผมจะเป็นตัวละครที่สามารถรับมือ EX ได้ถ้าคุณมี skill play หรือแม้กระทั่ง ทีมดีและเหรียญฟลูนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะไม่เป็นการเสียเวลางั้นไปชมกันเลยดีกว่าอันดับ5เป็นตัวละครอะไรไปชมกันเลยฮะ อันดับ5ของเรานั่นก็คือลูฟี่บุกถล่มโมนิงาชิมะนะครับโคตรเท่นะครับร่างนี้บอกเลยนะครับว่าเขาโหดมากๆหลายๆคนไม่แน่ใจว่าขัดใจหรือเปล่าตัวนี้บางคนบอกว่าตัวนี้เล่นยากสำหรับพี่เป็นตัวที่เล่นยากเว้ยสำหรับพี่แล้วกันนะคือพี่ไม่ค่อยได้เล่นลูฟี่บุกนะครับผมใน meta นี้แต่บอกก่อนนะว่าการจัดอันดับของพี่นะครับไม่ได้จัดมาจากตัวละครที่ ชนะทางแพ้ทางอะไรกันขนาดนั้นนะครับผมแต่พี่จัดเกิดจากที่เรื่องของ skill หรือคุณสมบัติของเขานะครับผมน้องๆครับตัวละครนี้ชนะ EX ได้เพราะอะไรนะครับผมเพราะ skill โคตรพ่อโคตรแม่เกลียนของเขานะครับผมปืนกลอินทรียางยืดแม่งเถื่อนจริงๆนะครับ skill นี้คืออาคาโดนอมตะหายนะครับผมแต่ถ้า อาคาเขามี knockback อันนี้ต้องรีบใช้นะครับผมเพราะถ้าเกิดโดนไปเนี่ย เรียกได้ว่าเลือดเหลือกึ่งนึงอะติ่งนึงอะจะเรียกว่าไงอะเลือดเหลือน้อยมากนะ นะครับผมพี่เลือด 28,000 โดนอันนี้แม่งเลือดเหลือเท่าไหร่ 3,000 ได้มึงไม่แน่ใจคือแบบ มันโดนเป็นเปอร์เซ็นต์ชีวิตนะครับผมพี่บอกก่อนครับตัวละครที่โดนเป็นเปอร์เซ็นต์ชีวิตเนี่ย แม่งเป็นตัวละครที่โคตรโกงเลยนะเว้ย นะครับผมแต่แน่นอนครับ skill ของเขาไม่ได้ว่าจะใช้ง่ายนะคือแต่ว่าเขาจะรอให้เรา dodge นะครับอาคามันชอบ dodge นึกออกป่ะใครคนเล่นอาคาชอบ dodge ถามว่าตัวนี้ชนะทางอาคาได้ตัวเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมมันชนะได้หลายตัวมากหนวดดำถ้าโดนก็แหกนะครับผม แชงถ้ากดเคาน์เตอร์ไม่ทันก็แหก นะครับผมถึงแม้จะไม่ได้ติดมือแต่มันก็โดนนะครับผมหรือแม้กระทั่งจะเป็นตัวบิ๊กมัมนี่แพ้ทางอย่างชัดเจนนะคือแบบเห็นไหมที่พูดมาคือแม่งโดนหนักมากนะครับผมแล้วก็โรเจอร์โดนไหมโรเจอร์อาจจะรอดนะครับผมแต่ก็โดนความเสียหายเยอะแต่โรเจอร์ passive ของเขาคือการ buff ATK ริวโอแม่งลด เขาเรียกว่าอะไรลด buff เหล่านั้นคุณจะ buff มา5รอบแล้วก็ตามถ้าโดนไป1นะครับผมมีผลซัดปิว2แม่งโคตรแรงนะครับผมท่านี้3นะครับผมลดพลังโจมตีลด buff ทั้งหมดอาคาก็โดนลดนะครับผมคือแม่งสุดยอดนะครับผมโอเคถ้าตัวนี้เล่นดีๆเข้าจังหวะแม่นๆพี่ว่าตัวนี้แม่งเก่ง แต่พี่เล่นไม่เก่งไงนึกออกป่ะพี่เล่นไม่เก่งแต่พี่ก็ไม่ได้โกงนะครับผมก็ให้มันติดอันดับ5ของ top chart ตัวที่สามารถรับมือ EX ได้ใครเห็นด้วยพี่เชื่อว่าเห็นด้วยกันนะ นะครับผมไปชมอันดับ4กันเลยแบบไม่เป็นการเสียเวลาครับผมสำหรับอันดับ4เอาละครับมาอันดับ4นะครับผมเป็นตัวละครที่พี่ยังไม่มีนะครับผมนั่นคือนามิเกาะโฮเค้กนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับตัวละครนี้สามารถรับมือ EX ได้ ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมเนื่องจากว่าเขามี skill สายฟ้านะครับผมก็คือ Breathe Tempo นะครับผมแล้วก็มีท่าซุดที่สามารถล้างไฟท่วมได้หลายคนบอกโหมารับมือแค่อาคาหรือเปล่านะครับพี่จะบอกกันนะครับตัวละครนี้ถ้าตีใส่โรเจอร์ได้นะครับผมแล้วติด stun นะครับผมแล้วเราสามารถตีธรรมดาน้องๆครับพี่ไม่อธิบายเพิ่มนะก็คือกดตีธรรมดามันจะ buff พลังของ skill นะครับถึง 100% นึกออกปะตีธรรมดานี่คือตีลมก็ได้ถ้าตีลมแล้วใช้ซูท Breathe Tempo นะครับผมโรเจอร์แม่งแหกเลยนะครับผมดังนั้น ก็อย่างที่บอกครับตัวละครนี้สามารถรับมือได้แต่โอเคมันเป็นสีฟ้ามันอาจจะเจอโอเด้งนะครับผมแต่บอกก่อนว่า ถ้าเล่น step ดีๆนะครับแล้วช็อตสายฟ้าให้ได้แม่นๆนะครับผมนามิก็ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวแล้วก็เขาอาจจะไม่ใช่ตัวที่ถึกอะไรขนาดนั้นดำแชงยิ่งแชงนี่น่าจะยิ่งง่ายนะครับผมหนวดดำก็เขาไม่ใช่ผลปีศาจอะ แต่ว่าพูดถึงว่าคนเล่นตัวนี้เยอะไหมคนเล่นไม่ค่อยเยอะนะครับผมหลายๆคนอาจจะบอกว่าคนเล่นไม่เยอะอ่ะพี่มันรับมือได้จริงเหรอมันรับมือได้นะครับผมคือคนอาจจะเปิดไม่เยอะเพราะว่าเซตนามิเนี่ยมากับบลูคนะครับผม นะครับผมแล้วมันเป็น legend ที่อาจจะคนมองข้ามไปเยอะเหมือนกัน แต่ถามว่าเก่งไหมโคตรเก่งนะมันเก่งจริงนะดูดิมันเก่งจริง เดี๋ยวติด rate เดี๋ยวติด rate นะครับผมนะเป็นตัวละครที่รับมือได้ยิ่งอาคาอินุนี่พี่มองว่ามันรับมือได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะแอบยากนิดนึงนะครับแต่พี่บอกก่อนมันล้างไฟท่วมซึ่งการล้างไฟท่วมสำหรับพี่นะพี่ก็ว่ามันเฉยๆแหละแต่มันฮิวให้เพื่อนได้นะนะครับผมเป็นตัวที่ฮิวเพื่อนเยอะมากนะครับผมมันจะมี skill heal เพื่อนนะครับผมคือแบบมันก็ค่อนข้างโอเคนะ นะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าตัวละครนี้พี่ไม่มีพี่อาจจะไม่ได้เล่นเองนะครับผมแต่พี่ดูคนอื่นเขาเล่นแล้วก็สอบถาม นะครับและน้องๆหลายๆคนแล้วก็ตัวละครนี้เก่งจริงเก่งนะเก่งบอกเลยรับมือเย็กได้นะครับผมลองไปปั้นลองไปหาเทคนิคกันดูนะครับสำหรับตัวละครนี้เล่นให้แบบ safe ที่สุดนะตัวละครนี้นะครับแล้วก็ฮิวเพื่อนให้ได้แล้วก็ยืนในธงด้วยนะสำหรับตัวละครนี้รับไปเลยนะครับผมอันดับ4ของ top chart วันนี้ครับ และอันดับ3ของเรานะครับผมขาดตัวนี้ไม่ได้จริงๆนะครับผมนั่นคือ God อุซบนั่นเองนะครับผมหลายคนบอกโห God meta นี้เล่นยากนะครับเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม God อุซบในช่วงที่โรเจอร์โอเด้งเข้าใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ God อุซบเป็นตัวทำลายสมดุลเหล่านั้นเลยนะครับเนื่องจากว่าเขานะครับผมสามารถที่จะ โจมตีศัตรูธาตุที่ได้เปรียบธาตุที่ได้เปรียบไม่ใช่ว่าธาตุที่เขาแพ้นะครับผมเป็นธาตุที่เขาชนะนะครับผมดังนั้นเนี่ยความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30% นะถ้าเวลาเราตีก็คือเพิ่มไปถึง 130% และย่น cooldown นะไม่ใช่เพิ่ม 130% พูดผิดนะพูดผิดคือเพิ่มไปอีก 30% นะครับผมจาก 100% ก็เพิ่มไปอีก 30% นั่นเองนะครับและย่น cooldown ของ skill 15% เมื่อโจมตีสีเขียวเอางี้ดีกว่า ความเร็วชีวิตเพิ่มขึ้นอีกนะแล้วเกตธงตั้งต้นนะครับตัวละครนี้เล่นดีๆโคตรป่วนแล้วถามว่า โดยรวมแล้วชนะได้หรือเปล่าชนะได้เว้ยเพราะหนึ่งมันโจมตีระยะไกลบิ๊กมัมถ้าช็อตเราโจมตีระยะไกล knockback ได้หนวดดำนะครับผมโจมตีระยะไกล knockback ได้นะครับผมโอเด้งนี่บอกเลยว่าขนมนะครับผมสำหรับก๊อตนะครับผมโรเจอร์อาจจะแอบรับมือยากนิดนึงแต่ถ้าเขาโดนย่าระเบิดนะครับคุณไปเกิดใหม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับ ในส่วนของก๊อตอุซบแล้วก็อุซบมีการตายดังนั้นมันก็สามารถบางจังหวะสามารถแทงได้นิดนึงนะเพราะมันมีการตายสามารถเดินเข้าไปกันธงได้อยู่นะครับผม คือทำประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะถ้าคนเล่นถึงนะถ้าคนเล่นไม่ถึงมันก็เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะไม่ป่วนนะครับผมเพราะว่าอาจจะเล่นกากๆไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณเล่นเทพจริงสำหรับก๊อตอุซบนะครับผมคือเป็นตัวที่แบบ เถื่อนจริงๆนะครับผมถามว่ายุคนี้เจออาคารับมือยากไหมยากนิดนึงแต่ถ้าเขาอยู่วงนอกจริงๆนะครับผมแล้วยิงหลอยให้เพื่อนนะอาคาหมดอมตะในระยะเวลาไม่กี่วินาทีนะครับผมดังนั้นการเล่นกับอุซบคุณต้องเล่นให้เป็นอย่าบวก 1-1 นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะล้างอมตะอาคาได้เหมือนกันแล้วก็โจมตีระยะไกลของเขาแม่งสุดยอดถ้าคนไม่เห็นคือแม่งติดมึน เละเทะไปหมดนะครับผมกำลังยึดธงอยู่อยู่ดีติดมึนอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมใครยิงมาบางทีเราโกรธเราหัวร้อนมากๆใครเคยหัวร้อนนี้บ้างกดไลค์ให้พี่แล้วกันนะครับผมนะคอมเมนต์มาบอกแล้วกันว่าหัวร้อนมากๆเลยพี่เจอก๊อต แม่งน่ารำคาญสุดงั้นตัวละครนี้ได้ทักษะทุกอย่างของตัวละครนี้เอาไปอันดับ3ครับผม เอาละครับมาดูอันดับ2กันแล้วนะครับผมนั่นก็เป็นกัปตันคิดยูทัชคิสบุกถล่มโมนิงาชิมะนั่นเองโอ้หลายคนตัวนี้ไม่หลุดโผแน่นอนนะครับผมนะเป็นสายโล่ที่แม่งโคตรถึกนะครับผมความถึกของเขา 80% รวมเหรียญก็ 100% นะครับผมนะถ้าใส่เหรียญไปด้วยนะครับเป็นตัวละครที่พี่ไม่มีอีกแล้วนะครับน่าสมเพชสิ้นดีนะครับ นะตัวละครนี้อย่างย้ำนะครับผมมันไม่ใช่เป็นตัวเป็นอมตะนะครับโดนไฟท่วมมากๆก็ได้รับความเสียหายเยอะนะครับผมดังนั้นก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังกันเลยทีเดียวแต่หลายๆคนเล่นโหดมากแล้วก็พอเขามี skill ไอ พี่พูดตรงนะไอ้ skill เนี้ยแม่งโกงสุดนะครับผมนะครับสามารถเด้งเลือดได้นะครับผมแล้วก็ไอมันทำให้อมตะอาคาหายนะครับผมโรเจอร์โดนเจ็บไหมเจ็บนะครับผมโรเจอร์โดนก็เจ็บแล้วก็ มีท่า knockback 2ท่าหมายความว่ามันรับมือใครได้บ้างนะครับผม1ครับผมรับมือในส่วนของโอเด้งที่ยึดธงได้นะครับยามาโตะได้ไหมได้นะครับผมนะเพราะมันมีท่า knockback ยามาโตะต้อง knockback อย่างเดียวนะครับผมตีนอกธงก็ไม่เป็นไรด้วยนะ นะครับผมดังนั้น สำหรับตัวละครนี้รับมือสายวิ่งอย่างเยียกได้ถึง2ตัวแล้วนะในส่วนของโรเจอร์นะครับก็สามารถขัดจังหวะเขาได้ใน skill charge นะครับผมก็สามารถใช้ knockback ได้หรือว่าหลบคามุสลิแม่นๆนะครับผมถ้าเขาใช้ skill charge ก็ knockback แม่งกระเด็นออกไปเลยนะครับผม คือบอกเลยว่ามันรับมือได้นะเพราะ skill มัน knockback 2ท่านะครับผมแล้วก็ความถึกของเขาสามารถยื้อเวลาได้เยอะมากๆนะครับผมน้องๆครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยึดธงและต้องเฝ้าธงนะครับผมดังนั้นการเล่นของกัปตันคิดเนี่ยค่อนข้าง cover นะมันเป็นลักษณะที่ว่ากันธงได้ทำ damage ได้แล้วก็ขัดจังหวะได้และถ่วงเวลาได้เกมนี้ถ้าคุณเล่นสายโล่คุณไม่จำเป็นต้องชนะ สายหมัดหรือสายวิ่งนะครับผมจะไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาได้ตลอดเวลามันคือการถ่วงเวลาเว้ย นะครับผมดังนั้นถ้าถ่วงเวลาได้อยู่ใน3นาทีที่คุณสามารถกันธงได้และ เขาเรียกว่ากันธงได้เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับผม ก็สามารถที่จะชนะได้เกมนี้ไม่ได้เน้นฆ่านะเว้ยถ้าคุณเน้นฆ่าเพื่อเอาแต้มคุณอาจจะแพ้พอแพ้อย่าไปหัวร้อนนะเว้ยเข้าใจป่ะนะครับผมดังนั้นเกมนี้คุณอย่าไปโทษทีมอย่างเดียวนะครับต้องโทษตัวเราด้วยว่าเราฆ่าได้อาจจะคะแนน10,000แต้มแต่ แต่กันธงไม่ได้เลยอย่างนี้คือเราไม่ได้เรียกว่าเราเก่งนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อนนะครับหลายคนอาจจะตีความเกมนี้ผิดนะครับดังนั้นกัปตันคิดเป็นตัวละครที่ถ้าคุณเล่นมันมีประโยชน์มากๆแล้วก็สามารถรับมือ EX ได้ที่พูดมานี่คือ2ตัวแล้วนะครับผม ตัวที่3หนวดดำรับมือได้ไหมได้ครับผมอย่างที่บอกซื้อเวลาหนวดดำถ้าดูดมาถ้าดูดเราก็อาจจะเจ็บนิดนึงนะครับผมเพราะเรามีในส่วนของ อะไรอ่ะมีในส่วนของ ผลปีศาจนะครับผม นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น skill Black Hole อ่ะเรากระเด็นเราได้เลือดด้วยนะนะครับผม knockback ได้เลือดตลอดเวลากัปตันคิดค่อนข้างอย่างที่บอกนะครับเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับผมถ้าคุณไม่มี EX แต่คุณปั้นกัปตันคิดไว้คือสนุกมากแต่บอกก่อนนะครับข้อเสียของเขาคือถ้าเพื่อนไม่ยึดธงคุณก็ บางขึ้นนะครับผมต้องระวังด้วยแค่นั้นเองครับกัปตันคิดรับมือได้ที่พูดมารับมือได้หมดเลย7ตัวครับผมเอาจริงไม่แพ้ใครเลยแพ้ตัวตัดเลือดนะครับผมตอนนี้ EX ตัวตัดเลือดยังไม่มีนะครับผมโอเคครับนี่คืออันดับ2แล้วไปชมอันดับ1กันดีกว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้ครับว่าอันดับ1เป็นตัวอะไรนะครับผมไปชมกันเลย และอันดับหนึ่งนั่นก็คือโดฟามิงโก้ร่างหนุ่มนั่นเองนะครับผมว้าวโคตรเท่นะครับผมตัวละครนี้มันติดอันดับหนึ่งแน่ๆนะครับผมเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาสามารถที่จะเอาง่ายๆอย่าง meta ตอนนี้เป็นอาคาอินุเขารับมืออาคาอินุได้ง่ายมากๆนะครับผมแต่1เหรียญคุณต้องถึงนะครับผม2 sup คุณก็ต้อง full ด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นโล่มันจะบางนะครับผมเนี่ยนะครับมี skill โล่ที่สามารถที่จะ กัน damage ได้ระยะเวลาหนึ่งนะครับผมแล้ว ไอประเด็นความโกงของมันคือถ้ามันต่อศัตรูได้แม่งไอ skill นี้ cooldown ได้อีก มันแต่ แบบมันสุดยอดอะ <laughs> ไม่รู้ทำยังไงนะผมติดคงติดขี้ตีติดขี้แบบรุนแรงนะครับผมคือมันตีติดขี้ 300% คือมันแรงมากนะครับผม นะแต่เรื่องนี้คือน้องๆอาจจะรู้แล้วนะครับผมแต่ทีนี้เรามาพูดถึงการเล่นดีกว่าการเล่นตัวละครนี้นะครับผมถ้าอยู่ในด่านที่ถูกที่ถูกเวลาและถูกจุดคุณ mark จุดที่คุณจะกางโล่ไว้แล้วนะครับผมและจุดนั้นเป็นจุดที่คุณอาจจะรับ damage ได้น้อยที่สุดใน map นะครับผมอย่างเช่นอาณาจักรดำนะครับผมถ้าคุณกันทางขึ้นได้นะครับผมคุณทางขึ้นในส่วนของธงบนเลยนะถ้าคุณกันได้เนี่ยศัตรูต้องโดดลงไปหนีอย่างเดียวนะครับผมไม่สามารถที่จะ รับมือคุณได้แน่นอนครับจะเข้ามาบวกกับคุณเป็นเรื่องที่ เรียกว่าโง่เขลาที่สุดนะครับในการที่เขากางโล่แล้วคุณเข้าไปบวกโล่นะครับผมซึ่งแน่นอนครับก็เป็นสีฟ้าอาจจะแพ้ทางโรเจอร์และโอเด้งโอเด้งอาจจะเป็นตัวที่เขาอาจจะรับมือยากนะครับผมแต่ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเพราะโอเด้งส่วนใหญ่วิ่งยึดธงนะครับผมเขาจะอาจจะไม่ได้มาวิ่งมาฆ่าโดฟานะครับโดฟาคนที่ฆ่าจะเป็นอาไคนุหรือไม่ก็โรเจอร์นะครับผมอาไคนุเราตัดไปนะครับรับมือได้ นะครับ ในส่วนของโรเจอร์นะครับผมโรเจอร์เขาอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าเขาตีติดคีโรเจอร์เลือดไหลเป็นน้ำนะครับผมคือแม่งสุดยอดนะครับผมแล้วก็ถ้า โรเจอร์โดน skill หนึ่งของเขานะครับผมก็ค่อนข้างป่วนอยู่นะครับแล้วเป็นตัวละครที่ทำให้ศัตรูติดมึนได้น่าเกลียดที่สุดแล้วในความคิดพี่นะครับคือติดมึนแล้วมันไปต่อยากจริงอ่ะ คือระหว่างติดมึนถ้าสังเกตว่าตัวละครที่ติดมึนเนี่ย เขา ฝั่งตรงข้ามเวลาเขาจะตีเนี่ย มันก็จะเดินเข้ามาตีแต่อันเนี้ยแม่งยิงเอาปิ้ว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 เอาอ่ะคือหมายความว่าถ้าเราติดมึนเรากลายเป็นว่าเราจะลนนะครับผมเราจะลนทันทีแล้วก็โดนเขาโจมตีพยายามที่จะแบบปีกตัวออกมายิ่งปีกตัวออกมานะครับผมเรายิ่งจะเดินเข้าไปหาเขานึกภาพออกปะเพราะเราติดมึนไงเราต้องแบบอาศัยแบบสติมากๆนะครับผมดังนั้นตัวละครนี้ ต้องใจเย็นๆในการรับมือและตัวละครโดฟามิงโกหนุ่มเขารับมือ EX ได้ทุกตัวอีกแล้วโอ้โหแม่งโหดเกินนะครับผมดังนั้นตัวละครนี้เอาอันดับหนึ่งของพี่ไปครับ เอาละครับนั่นก็เป็น5ลำดับของตัวละครที่สามารถรับมือ EX ได้ใน meta นี้นะครับใน meta นี้ทั้งหมด7ตัวเลยนะครับผมซึ่งไคโดยังไม่มานะถ้าไคโดมาต้องจัดอีกทีนะบอกก่อนนะครับผมต้องจัดอีกทีว่าตัวไหนที่รับมือได้นะครับผม นะครับหลักๆถ้าไคโดมาพี่อยากให้เขาสู้โดฟามิงโกได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะสู้โรเจอร์ได้นะครับถ้าเขาเป็นสีฟ้านะขอให้แบบโดฟาตีแล้วไม่เข้าตัวไหนตีติดคิแล้วแบบเพิ่ม damage เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มเลือดให้อะไรเงี้ยคือคุณสามารถ create passive โกงๆมาได้อันนี้พูดจริงนะ ก็อยู่ที่นักพัฒนานะครับผมค่ายเกมที่เขาอาจจะ คิดเกี่ยวกับ passive ของไคโดนั่นเองนะครับผมดังนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะแต่พี่บอกเลยว่าโหดแน่ๆนะครับผมเดี๋ยวพี่ถ้าได้พี่จะมารีวิวด้วย นะครับผมซึ่งพี่จะต้องได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์วัยรุ่น
よう、侍。カムサリ。